สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกับ Ad Dream เนาะ วันพุธนะครับที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะ สิบเอ็ด โมงแล้วนะครับ เจอกัน สายๆแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ มาดูทองคำกับ Bitcoin นะครับ สองคลิป สอง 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 Product เนาะ อ่า วันนี้นะครับ ช่วง หนึ่งทุ่มสิบห้า นาที จะมี Non-Farm เอกชนนะครับ ข่าวกล่องแดงของอเมริกานะครับ แล้วก็ สามทุ่มเนาะ ไอ เอส เอ็ม Service นะครับ คาดการณ์ อ่า สำนักข่าวเนี่ย เขาคาดการณ์แย่นะ เขาคาดการณ์ออกมาต่ำนะครับ สำหรับการจ้างงาน แต่ พี เอ็ม ไอ เนี่ยคาดการณ์ดีนะครับ อาจจะมีการดีดแล้วค่อยลงหรือเปล่านะครับ สำหรับข่าวเนาะ แต่ว่าถ้าคาดการณ์ออกมาต่ำ แล้วตัวเลขออกมาดีกว่าคาดการณ์นิดนึง แต่อาจไม่ แต่ไม่ดีกว่าครั้งก่อนนะครับ ทองเทนะครับ อ่ะ โอเค ข่าวที่จริง Ad Dream ไม่ได้ให้น้ำหนักกับข่าวเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องระวัง อ่ะ ทองคำมีอัปเดตนิดนึง เมื่อวาน อ่า ทองไม่ได้ลงเป็นเทรนด์นะครับ ทองลง อ่า เวฟสี่ ในรูปแบบของ Combined Corrective นะครับ ก็เลยต้องยกเป้าขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เมื่อวาน Ad Dream บอกว่าทองจะลงไป สองพันสองร้อยสี่สิบสาม อ่า ในเมื่อเป็น Combined Corrective เป้าก็ต้องยกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นขยายเนาะ ตลอดติดตามได้นะครับ ลงมานะครับ แต่ไม่ทำ New Low น่าจะเป็นเวฟหนึ่ง อ่า ต่อไปจะต้องเอาเวฟสามมาเบรกแนวรับนะครับ เพื่อที่จะเป็น continue downtrend ก็มองขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นเป็นเทรนด์นะครับ มองเป็น rebound wave สองเนาะ ก็ Ad Dream ให้น้ำหนักขาลงนะครับ ให้น้ำหนักไปทางลง ก็เวฟสองเนี่ย ตอนนี้เป็นเวฟสองได้หรือยังนะครับ เข้าอาณาบริเวณของเวฟสองแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ อืม ตรงนี้มันก็เป็นเวฟสองแล้วแหละนะครับ ถ้ามีกระชากก็ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ถ้ามีข่าวลบเนาะ สอง สาม สี่ ศูนย์ นะครับ เวฟสอง แล้วก็ลงเวฟสาม สี่ แล้วก็ห้าต่อไปนะครับ โดย target target การจบขาลงเนาะสำหรับ ท่านที่วางแผน อยากจะเก็บทองคำ Gold Spot หรือว่าทองคำไทยนะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้า ก็ยังมีโอกาสนะครับ มี downside อยู่ รอย่อนะครับ บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับ แล้วก็ สองพันสองร้อยหกสิบแปด สองสองแปดหก สองสองหกแปด นะครับ จบขาลง ก็น่าจะสะสมได้เนาะ สองราคานี้นะครับ ก็พิจารณาได้นะครับ ตอนนี้ยังสูงอยู่ At Dream ให้ลงนะครับ หนึ่ง สอง สาม เด้ง สี่ แล้วก็ ห้า ห้า จบเวฟสี่ ตรงนี้ แล้วก็ทองจะมีการ take off ขึ้นครั้งใหญ่นะครับ มุมมองเวฟสี่ อันนี้เป็น bias นะครับของ At Dream ก็รอดูหลังข่าวคืนนี้นะครับ ยับทอง ต่อไป Bitcoin Bitcoin Final Leg <coughs> ขาสุดท้าย ก็ don't forget to buy the dip นะครับ Bitcoin ตัวนี้อาจจะถึง หก แล้วมีคนถาม เอ้า ทำไมมันไม่ลงสักทีนะ คืนนี้นะครับ น่าจะหาเหตุผลอยู่ว่าจะลงเพราะเหตุผลอะไร สาม สี่ ห้า A B แล้วก็ C อาจจะมีขึ้นอีกนิดนึง หรืออาจจะลงเลยก็ได้ ลงนะครับ เป้าเก็บก็ หกสิบห้า เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ หกสาม ห้าร้อย ครับ อองลง ไม่ลงมันก็เล่นไม่ได้แล้ว ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเทเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้เอา สอง Product พอนะครับ คุมจังหวะอยู่ ทองคำกับทอง อ่า กับ Bitcoin เนี่ย ยังคุมจังหวะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้า sideway ก็เล่นยากแล้วนะครับ sideway up ก็ส่งผลดีกับ เอาคอยเนาะนะครับ ก็จะมี ออดิหรือเปล่า ออดิ ดู ออดิด้วย ที่เมื่อคืนให้ซิกไป ดีด ดีดมากิน เอส แอล แอดดีมให้ซิกเท่าไหร่ ห้าสิบห้า ดีดกิน เอส แอล มุมมองก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็ดีใจ ยินดีด้วยนะสำหรับสาวกออดี เอาตรงนี้สองเนาะ น่าจะขึ้นหนึ่งย่อสอง สาม สี่ ห้า นะครับ บริเวณนี้อาจจะเป็น wave สาม อาจจะมีย่อสี่ แล้วก็ขึ้นทำ wave ห้า แล้วก็ทำ wave หนึ่งของ Impulse ชุดใหม่นะครับ แล้วก็จะมีลง ก็สำหรับ ORDI เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะจบขาลงไปแล้ว รอย่อรอบต่อไปเนี่ย ย่อรอบต่อไป อาจจะ อาจจะเป็นการทำ wave สอง ของ Impulse ชุดใหม่นะครับ แต่ก็ยังต้องทดสอบ low ถ้าไม่เกี่ยวกับ Elliott Wave ตอนนี้คือการ break break supply มาได้นะครับ เอฟ วี จี ตามทฤษฎี Smart Money Concept เอส เอ็ม ซี ตอนนี้ก็ชัดเจนนะครับว่า Change of Character นะครับ คือจะเปลี่ยนแล้วนะครับ จะเปลี่ยน trend break trend break down trend ตรงนี้ break อ่า retest ของชุดนะครับ อันนี้เบรกย่อขึ้น เจอแนวต้าน แนวต้าน อาจจะมีการทดสอบอีกชุดหนึ่งนะครับ ครั้งสุดท้ายเหนือ new high wave สาม ย่อขึ้น ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตกเนาะก็ดีอาจจะจบขาลงไปแล้ว ที่ลงมาต่อไปก็จะเป็นย่อ wave สองนะครับ สอง อ บี อืมแต่ยังมีขาลงอยู่นะครับ ยังมีย่อลง spot ทับมือไปเลย spot ไม่ต้องมายุ่ง ทับมือยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงให้เก็บ อ่า รูปนะครับ รูปปกสวย สวยไหม อ่า แอดดรีมไปเอาจาก อ่า เอ ไอ นะครับ ภาพหน้าปก ใช้ เอ ไอ ทำให้ สวยมากนะครับ เราบอกไปว่า อ่า คริปโต บิตคอย อ่า บิตคอย คริปโต อ่า ฟิวเจอร์ อะไรประมาณนี้นะครับ ร่ำรวย ยุคถัดไป เขาก็จะ generate ภาพออกมาให้ สวยมาก อืม โอเคสำหรับคลิปนี้เอาสอง Product นะครับ พอ เอ่อ อาจจะเกิดประโยชน์กับ ท่านนักลงทุนเนาะแล้วก็ Trader นะครับ ถ้าหากผ่านมาเห็นคลิปนี้นะอาจจะเอาไปประกอบการ พิจารณาก็ได้นะครับ สำหรับ Gold Spot เนี่ยรอยาวๆนะครับ ทองลงอีกเยอะนะที่ขึ้นมาที่พวกท่านเห็นดีดขึ้นมาเนี่ยคือ rebound เท่านั้นนะครับ ตลาดมันโหดร้ายกว่าที่คิดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ ใช้สติปัญญาในการเทรดให้มากที่สุดนะครับ ก็ลด ลดอารมณ์ อย่าเอา อารมณ์มาใช้ในการเทรด แล้วท่านอาจจะมองเห็นอะไรดีๆนะ สวัสดีครับ